สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มา react นัทฮง EP
ซี
นัทฮงเป็นแฟนๆ คือโนหนึ่งมากสาย support เวอร์คือส่งคลิปมาให้เราแชทแตกเยอะที่สุดเลย ใช่ เราขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ส่งมาให้เรา แล้วก็ตาราง react เดือนหน้าเราอัปเดตแล้วนะคะ ทุกคนไปดูหน้าโพสต์ได้เลย
เริ่มเลย
เริ่มดูกันเลย
สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้
สวยจริงไม่เถียง นี่แฟนเขานั่งดู อือหือ
มึงดูเอวซะก่อน
โคตรสวยอะพูดเลยจริงเสร็จเนี้ยตาตึงมาก โอ้โห อือหือ
เอวหงเท่าขากูอะ
อือหือ
สวยขนาดนี้
เอวหงเท่าขาฉันอะ
อื
ภูมิใจดูดิ
ม
แฟนผมสวยอะครับ
เอ้ยเออเพลงแฟนผมสวยอะครับมาเลยนะ
อืม
แฟนผมสวยอะครับ
แล้วเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นอะ
น่าสวยเมื่อกี้เขาว่าสวยปะ
อืม อือหือ
อือหือ
คือเราจะไม่หลุดจาก stage นี้
อือหือ
สวย
<laughs> ดู react นัดดิ
มีคนแอบฟินทุกคน เอาดิอะ
อือหือ
มี คมใครอยู่ไหม
คมใคร ฮะ
อืม
คมใคร เรียกว่ามีผลงานแล้วกันมีอ๋อคุมใครอยู่อ๋อไม่มีครับ
อะ อ๋อโอเคไม่มีเนาะ
อืม
อ่า
ฝากผลงานน้องด้วยนะครับผม
อือหือ
สวยขนาดนี้
ฮะ เอออะไร
เอออะไรนะ
ยินดียินดียินดีมากครับแต่เพลงต่อไปเนี่ยไม่ได้มา
มี
เอ้ยอะไรนะ
คมใครอยู่ไหม
อืม
เอ้ย
ดูเขาคลอดแล้วไว้อยู่
ไลฟ์อยู่
แล้วลูกเขาสนมากอะห้าคนรวมกันอะ
อืม
อื้อหือ
เป็นแบบ ตัวที่มีพ่อเยอะที่สุดแล้ว
เออนามสกุลยาวที่สุดได้ปะ อยากเป็นไรอยู่เลย เออ มาม้าดุแล้วนะ มาม้ากี่คนนะ
คือแบบไม่ดูลูกเลย
<laughs> หน้าเหลือ2 นิ้วแล้วนัดเอ้ย
คืออะไรวะ
เหมือนกลัวเมีย เอ้ยไม่ใช่
พูดผิดพูดผิดพูดผิด
เออกลัวแฟน
เอาติ้งเอาติ้ง
เอาจริง โอ้ โอ้โหเพลงนี้แก่เหมือนกันนะ <laughs> เพลงนี้แก่เหมือนกันนะ เราจะทันปะ เอาจริงงั้นคงทำอะไร ล้อเลียนแฟนนิดนึง
ใส่ใจไงอยู่ในสายตาเข้าใจไหม เป็นอะไรไปแกล้งเขาอะเป็นแฟน ชื่อพงคือจริตอะ
ทำหน้าเจ้าเล่ห์ได้ปะ
อย่ายักคิ้วได้ปะ ทำได้ปะ
ทำไม่เป็น
โอ้ย
story เขา
เด็กอะไม่เซ็ตไม่เซ็ตผมไม่แต่งหน้า
น่ารักว่ะ
จริง
หน้าแบบคนเจ้าเล่ห์อะ เป็นหน้าเล่นตา
อ๋อ เด็กถือเหรอ
ท้องฟอง
คือไปหยิบมาให้หรือว่าอะไรอยากรู้อะ
หยิบให้
ขอบคุณครับ รุ่นนี้ผลิตมาสำหรับเพื่อนคนพิเศษเท่านั้น
เนี่ย พี่นัทหยิบเองเลยเหรอหยิบให้
เพื่อน แบบไหน
ถ้าคุณนัทจะดูแลดีขนาดนี้ นัดจอยไหมไม่รู้แต่เปลี่ยนมาเฝ้าหง นี่ปะหงนัด
อืม อืมใช้คำว่ามาเฝ้าอ่ะ
ก็ดูหงเต้นดิ
ก็คงสวยซะขนาดนั้นอะ
ถ้าผมแสดงความรักเนี่ยผมจะไม่ค่อยแบบ ไปทาง พูดแบบบอกรักอะไรอย่างงี้จะแบบไปอยู่ใกล้ๆสมมติเขาแบบดูเครียดๆเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ใกล้ๆเหมือนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พิธีกรอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ถ้าผมแสดงความรักเนี่ยผมจะไม่ค่อยแบบ
เห็นมองไป ฝั่งนี้ไง
ไปทาง
อืม
พูดแบบบอกรักอะไรอย่างงี้จะแบบไปอยู่ใกล้ๆสมมติเขาแบบดูเครียดๆเนี่ยก็จะไปนั่งอยู่ใกล้ๆเหมือนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูหงมองดิ
นี่อะไรอ่ะ
แอบคบกันปะเนี่ย
อย่าให้รู้นะ
เอ๊ะ
บอกเลย
ถ้าผมแสดงความรักเนี่ยผมจะไม่ค่อยแบบ
เป็นเพื่อนอยู่ใกล้ๆอ๋
ไปทาง
อ๋
พูดแบบบอกรักอะไร
อ
อก็เนี่ย
อย่างงี้จะแบบไปอยู่
เข้าใจทุกอย่าง
ก็คนเนี้ย
ใกล้ๆแบบ สมมติเขาแบบดูเครียด
เฮ้ย
ชวนทุกคนเล่นแต่ไม่มีใครเล่นด้วย
น่าสงสารนะ
ใครมองกัน
ทำไม
สายตาพิเศษ
ทำไม
มีอะไรกันไม่รู้ มีอะไรกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอเค โอเค
อืม
แฟนคลับชอบว่ะเอาไปตัดไม่ได้
อืม เฮ้ยผมสั้น
ดูทำหน้านะ แฟนมายิ้มแฉ่ง
อือหือ อืม
น้ำอย่าลองทิ้งทุกวันน้ำบอกชอบพี่นัทนะคะ
อืม
โห หล่อมาก
น้องชอบพี่นัทเหมือนกันค่ะ การที่พี่นัทเต้นแล้วทำหน้าแบบนี้
เออ
แล้วใส่ตุดใส่
น่ารักอ่ะ
จริง เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
เดี๋ยวปุ้ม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  ดูตอนเด็กน่ารักจัง
นี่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 
นี่เอาติ้งปะ
ส่งได้มาเอาดิ
ไม่รู้คู่จริงไหมอะ
เอาดิอะ
สาววัดว่าคือว่าคู่ก็คือคู่
เอาดิ นี่สร้อยคู่คอชนลูกคู่คอเลย เอาดิอะ
ใครที่กินคลีนนะครับอย่ากินคลีนลำบากคนอื่นนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
บ่นไปปอกไข่ต้มไปแต่ก็รักแหละใช่ไหม
ในเมื่อคุณมีความรู้มากสุดในเรื่องนี้
ไหนทำไมไข่ต้มมันยังไง
ตี
เขาจะถามคุณอยู่ว่ามันมีประโยชน์ยังไงไหนเล่าให้กับ
อ๋อ
ฟังหน่อย
ไข่ต้มเนี่ยนะครับผม มันคือโปรตีนชั้นดีเลยนะทุกคน
ทำไมมันดียังไง
มันมีโปรตีนเนี่ยครับ
ส่วนมากจะดู
จบ
จบ ก็ว่าแต่ว่าปอกให้อยู่
กับรายการ Slash สิงโตซีซั่นนี้ ครับผม ใครที่กินคลีนนะครับอย่ากินคลีนลำบากคนอื่นนะครับ
ไอ้บ้าเอ้ย
หลบจานด้วยเป็นไงล่ะ
ขอสั้นที่สุดค่ะ ขอเสิร์ฟแบบสั้นๆอ่ะ อ้าว ทำไมล่ะ
ทุกคนกระเซ็น
ผมชอบโป้ง
เพลงถูกคออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยชอบพงเมื่อกี้นัทบอกชอบพง
ทอมแอนเจอรี่ อ้าว
อะไรนะ
ทอมแอนเจอรี่
มีความเป็นผู้ใหญ่ รู้สึกว่าผมภูมิใจนะครับที่ผมได้ร่วมงานกับพี่ฮง คนเก่งเอ้ย
อืม
ทอมแอนเจอรี่อ๋อเขากัดมันทอมแอนเจอรี่
ไม่ใช่ภูมิใจ
ทอมแอนเจอรี่ถึงแม้ถ้าเขากัดกัดจะกัดกันแต่เขาก็ขาดกันไม่ได้ปะ
ไหนคือมันแบบว่าแบบ
เขาอยู่กันนานด้วย
อืม
อย่าร้องกัน
นี่ก็ตรงสายตาแลบลิ้นให้ นะ ไอ้ว่าทำแบบนี้ใจหงก็เหลวดิ ไอ้เนาะเขินไม่ไหว
กรรมการเนี่ยคงยังเขินไม่เท่ากูเหมือนกัน อะไรอะ อ๋อคือพ่อนมตีคนเนี้ยเป็นคนถ่ายให้
อ๋อ
ไปด้วยกัน
คือเมื่อกี้คือเข้าไปด้วยกัน
ไปด้วยกันแล้วเขาถ่ายว่าทำไมืรูปเนี้ยมันน่ารักก็เพราะว่าคนถ่ายเขามองคนนี้ว่าน่ารักก็เลยถ่ายออกมาน่ารัก
อ ม อ๋อกู get แล้วกู get แล้ว
แล้วดูหน้าออนเลยเมื่อกี้
อืม
ออน
อ่ะ
ดูดิ
อ่า อืมแฟนถ่ายให้
อืมดูดิ เนี่ยก่อนดูหน้าดิ
อื ม
ก็นั่นแหละทุกคน สองคนนี้ตัวติดกันมานะ
ตัวติด
อื
นี่ก็ส่งสัญญาณ
ก็แบบว่าเออเนี้ยใส่
ว่าหงปอกให้
ว่าหงปอกไข่ให้นะ คือเรื่องรู้อะไร บอกแม่มา
คือนะให้เขาปอกใช่ไหม
อืม
หงก็บ่นไปแต่มือก็ทำไป
อืม
คือบ่นแหละบ่นแหละแต่รักอยากทำให้เขา
อืม อืม
ส่วนนัดเอ้ยอย่ามาทำไข่แตก หงเป็นคนปอก
หงปอกให้ อืม เนี่ยคนเนี้ยทำงานเนี้ยคนเนี้ยรู้
เออ คนนี้ฟิน
คนที่ยิง
โอ้โห
แล้วเราส่งงานเลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อืม
เหมือนรูปคู่แฟนเลยอ่ะ
อืม
อุ๊ย
รูปคู่ปะ
ทุกคนแบบเขาเรียกอะไรอะ ตัวอย่างที่แบบเอาไว้ให้เราถ่ายรูปกับแฟนอะไรเงี้ย
อืมเลฟเลฟ
เล็บถ่ายรูปกับแฟนนี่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 
อื มใครมีแฟนก็มาดูนะ อืม อืม feel แบบสลับกันถ่ายอะไรเงี้ย
มันชัดเลยอะชัดยิ่งกว่ากล้องดิจิตอลอีกอะ
ใครมีแฟนก็มาดูนะเลฟ
ว่าเขาชอบกันน่ะ
เลฟถ่ายรูปเก๋ๆกับแฟน
อืม
แฮชแท็ก อยู่ดีๆก็กอดกัน
ตัว เอ้ยกล้องถ่ายกล้องจับอยู่ อือหือ
อยากมีแฟน
ชอบงานสายตาที่เขามองกันเขาจะ
แบบ
มันไอ้นั่นอะ
ทฤษฎีนั่นที่เราเคยดูแบบว่าถ้าแบบเราหัวเราะหรืออะไรอะเราจะหันไปหาคนที่ชอบ ว่าเขาว่าหัวเราะกับสิ่งที่เราหัวเราะด้วยหรือเปล่า
อื
ดูดิ
ม
ตัวอย่าง
<laughs>
อ๋อ
โอ้ ย โอ้ยมันจะไอ้นั่นโอ้โห โคตรเซ็กซี่เลยหมายเอ้ย
อืมสรุปแล้วเขาล้อเลียนแฟนเขา
โอ้โห โอ้โห กูเพิ่งเห็นท่าเต้นครั้งแรกอะเนี่ย โอ้มันจะเกินไปปะเนี่ย เอางี้ที่เราแสห่วงหรือเปล่า โห โห สวยจังวะ
พูดอะไรไม่ออกอะไรจังหวะเนี้ย
สวยมากเฮียเอ้ย
เอวคงต้องขากูอะพูดแค่เนี้ย มึงเคยเห็นเอวขนาดนี้ปะ
ใครจะไปมุกหนุ่มมาเจอคนสวยอีกแล้ว
ดูเอวดิ
โห
สวยจังวะได้ยินปะ
สวยจังวะ ฮงไม่เท่ในสายตากูอีกแล้วเว้ยฮงสวยไปในสายตากูแล้วจริงๆอ่ะ
อืม ผมเนี่ย
โหฮงดิวะ <laughs> โอ้โห
โนโนหมวยดีวะ
โอ้โห เอวดีด้วยประเด็นอะ
จริงแล้วจริตสะบัดโอ้โหกระชาก
สีนงสีหน้า
ไม่เอา แล้วสวยอะไรขนาดนี้กู จะบ้าเหรอ ดูอ่ะดูจริตดิ
เออ
ชื่อหงคือจริต
อืมน่ารักว่ะ หน้าเหมือนผู้หญิงเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ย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 
จับมืออะไรกันตรงนี้
เฮ้ย มีคนอาจจับมือครับคนเอ้ยครับทุกคนมันตายแล้วสติ ใครทายอ่ะ อืม ทายแฟนเหรอ
อืม
อย่าอย่าอย่า
หมวย น่ารักมากเลยดิ
แหม
เราแต่ละคนมีแค่หนึ่งคนเท่านั้น ใครชื่อพิมก็มีพิมแค่หนึ่งคน ใครชื่อแบมก็มีแบมแค่หนึ่งคน ใครชื่อเกลก็มีเกลแค่หนึ่งคน ใครชื่อนัทก็มีนัทแค่หนึ่งคน ใครชื่อฮงก็มีฮงแค่หนึ่งคนนึกออกปะ limited edition นี้ของเรา
ไอ้ชื่อนัทก็มีนัทแค่หนึ่งคน
รองเท้าอะไรอ่ะ
เล่นเกมไง
เปลี่ยนแบบใด
เขาจะให้สื่อถึงแบบสายตามันไปโฟกัสรองเท้าทำไม
อะไร
ดูสายตาดิ
นัดอย่ามองโฮงั้นได้ปะ
ตามันแป๋วมาก
ตา ที่ตานัดแป๋วก็แป๋วก็มองฮงคนเดียวคงเห็นตาแป๋วนะคนเดียวนั่นแหละ
อืม
ตั้งแต่ตามันแป๋วมาก
เนี่ยเหรอ
ก็เลยแบบว่า อาจจะเป็นที่ดวงตา
แล้วเขามองเธอไง
<laughs>
พร้อมครับพร้อมครับ
ไหนไม่ได้ยินเสียงอะไรเอาใหม่ดิ พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
ไอออมพร้อมไหมวะเพื่อน พร้อมครับพร้อมครับ ไหนไม่ได้ยินเสียงอะไรเอาใหม่ดิ พร้อมครับพร้อมครับ
คือเด่นเนี่ยเขาอยากฟังเสียง
พร้อมครับพร้อมครับ
ฮงอ้อนหรือเปล่า
อืม
แต่ทุกคนเราคุยกันจริงจังนะ
ทำไม
เต้าออฟโรดอะเขาก็ชี้มาจากคู่ในเป็นวงปกตินะนี่ก็เป็นวงนะ
อืม
ชีวิตจริงปัจจุบันเขา2 ปีแล้วทุกคน ทำไมนัทฮงจะไม่เป็นจริง เราชงต่อไปค่ะทุกคน สาววายไม่ได้คิดเองหรอก
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอาจจะ2 ปีก็ได้
สาววายคิดถูกว่าไหม
ว่างั้นแหละ อันนี้มองจากความเป็นจริงเลยนะ เขาแอบคบกัน
<laughs> ไอ้หนักปะกูอีก
อ่ะต่อต่อต่อ
กูจะบ้าตายรายวันนะ
ชอบ
สายตานะมันไม่ใช่เพื่อนมองเพื่อนไง
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยอ่ะ
ฮะ อ๋อเอ็นตัวมาให้เขา
ถ้าแอบคบกันให้มองหน้าหง
ทำไม
เนี่ยเห็นไหมให้มองหน้ากันเนี่ยแอบคบกัน
อ้าว
เขาส่งสัญญาณมาให้เรารู้ ไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย
กูจะรั่ว
เห็นไหมมองตายแล้วเขาส่งสัญญาณให้เรารู้
อ๋อ
อืมโลกเอียงวะ พอดีเลยดิ
พี่จุ๊กรู้เปล่ามันมีเรื่องราวนะ มีอีกแล้วเหรอมีโอ้โหใครอยากเล่าด้วยบอกอันนึงพี่จุ๊กเดินเข้าป่า พี่จุ๊กปีนต้นไม้
จุ๊บหน่อยแน่เลย
พี่จุ๊กลงไม่ได้
เฮ้ย
จริงๆเลย
เฮ้ยไอ้บ้าจุ๊บเลย
จุ๊บเลย
เอ้ยเอามีคนเขินมึงเอา
อ้าว
สมการนี้มีคนคิดจริงค่ะ
อืม
พี่จุ๊ก
อ่ะเขาไม่จุ๊บอ่ะ
เขาตบมือแก้เขินไปแล้วเขาเขินหลังแอบหลังป้าน โอโมโอโม
เอามาเอามา โอ้โห มันเข้ามือเข้าไหล่เข้าตัวหมดเลยดิ
กูจะติดเธอซะก่อน ติดแบบไม่ได้นอน
วันแม่เหรอ
คนเดียวแล้วมันเหงา
วันแม่สัมพันธ์กัน
มึงรู้จักโทนสีฟ้าเหรอ
ใช่ไหม15 เดือน 8มันหลังจากวันแม่3 วัน
เอาเหรอไปเขาไปหาครอบครัวกันเหรอ เราคิดลึกนะ
พี่ฮงถนัดเท่หรือถนัดน่ารักถ้าตัวตนจริง
ผมว่าผม two in one เฮ้ย เทกันดี
two in one คือ
เท่กับหล่อ
ไม่ใช่
อืม
นัดเป็นแฟนฮงฮงเป็นแฟนนัด แล้วนัดกับฮงเป็นแฟนกัน
เป็นเหี้ยเลย
แต่ถ้าเลือกได้เป็นของเธอ
นาน
อ้าวช็อกไปเลยทีนี้
ใครเธอคือใคร
แอคฟู
สุดยอด
จบแล้วค่ะทุกคน เจอกัน EP ต่อไปนะคะ แล้วเราก็มีแผนจะ react วง LYKN ด้วย ทุกคนเช็ควันที่ในตารางหน้าโพสต์ได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย